ทะ พุทธะ ออกมาเดี๋ยวนี้ต้องหนอยู่ไหนไหนอยู่ไหน
เฮ้ยพี่
พุทธะต้องออกมาเถอะเรารู้เรารู้ว่าท่าน มองพวกเราอยู่แถวบริเวณนี้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาเถอะเรารู้เรารู้ว่าท่าน มองพวกเราอยู่แถวบริเวณนี้ อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน พุทธะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
พุทธะ พุทธพุทธะ ออกมา
โอ้ยโอ้นี่นี่ไม่ใช่นี่
เรามองเห็นไหม มองเห็นพุทธะไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ดูดีๆ
ไม่ไม่เห็น
เขาอาจจะล่องหนดูพวกเราอยู่ก็ได้ตอนเนี้ย
ไม่เห็นทำบุญมาไม่พอ บุญน้อยบุญน้อย
บุญไม่พอ งั้นไปบวชกับเราเถอะ นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วบุญเจ้าจะได้เยอะพุทธะถ้าบวชกับเราพุทธะ
ไม่เป็นไร
ออกมาเดี๋ยวนี้ล่องหนอยู่ที่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยพี่เลย
พุทธะ
พี่
พุทธะ
เฮ้ย
พุทธะ
พี่
ประทานพร
ใจเย็น
ประทานพร
เฮ้ยพี่ พี่ใจเย็นพี่ พี่
อ่ะนี่ก็ถ่ายยังเลยแนนจุ
สวนสิอ่ะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนเราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
พี่กระทงนโมอาอุ
นะโมอาอุนะโมอาอุนะโมอาอุ
เอาไหมครับ
อันนี้ อันนี้เป็นแค่ใครเครียดระหว่างทำงานนะครับผมอย่าไปจริงจัง
พุทธะอยู่ไหนอ่ะ
พุทธะ เอาจริงๆเลยป่ะ
เออ
ถ้าพุทธะอภิวันอยู่ช่องอมรินทร์สามสี่ครับผม แต่ถ้าพุทธะอิสระก็อยู่แถว ปากเกร็ดหรือเปล่าครับ
อ่านนทบุรี
เออเราเรา แล้วมีพุทธอะไรครับ มีแต่ถ้าพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในใจของพวกเรานะครับผมองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ถ้าพุทธะแสงสุริยะจักรวาลเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาซุ่มดูเรากันอยู่ที่ไหนหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าเขาล่องหนเหาะเหินเดินอากาศได้ ดึงแผ่นดินไม่รู้ว่าตอนนี้ดึงแผ่นดินไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ครั้งที่แล้วดึงไทยมาติดกับลาวแต่ครั้งนี้เขาอาจจะดึงประเทศ ที่อยู่ทางไกลโพ้นน่ะ
พุทธะไปไหนอ่ะ
หืม ฮะไม่รู้ไม่รู้ค่ะพี่ไม่รู้ ไม่ไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่รู้ค่ะพี่
เดี๋ยว ทำไมคุณพูดไม่รู้ล่ะ
พูดเหมือนลูกศิษย์เลยอ่ะ
เออ
เหมือนลูกศิษย์เลยอ่ะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ค่ะพี่ไม่รู้ไม่รู้
เรา
อย่าถามอย่าถามหนูหนูหนูเพิ่งมาค่ะเพิ่งมา
ทำตอบ
ไม่รู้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 
เดินเข้าไป
ไม่รู้ไม่รู้